สวัสดีครับ BL Channel นะครับ คลิปนี้ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่หนองบัวลำภูนะครับ ที่มีเหตุการณ์กราดยิง ศูนย์เด็กเล็กนะครับ ก็มีผู้สูญเสียไปหลายนะครับ โดยเฉพาะเด็กน้อยแล้วก็อาจารย์ที่ อยู่ตรงนั้นนะครับ บ่อยากเห็นภาพข่าวแบบนี้ฮะ ก็คิดว่าคนก่อเหตุเนี่ยบ่น่าสิเป็นลูกผู้ชายครับ เป็นถึงตำรวจเนาะ เหตุกับเด็กกับสุภาพสตรีกับเด็กแบบนี้นะครับ แล้วก็ชิงฆ่าตัวตายครับ ตายไปเฮ็ดหยังครับ กลับมารับผิดชอบความ เลวทรามติครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่สูญเสียนะครับ งามบ่ยาย
ไงสร้างสารมัน
<laughs> ผู้ใดอยู่กลางนะผู้หญิงสองคนนะ สิไปรับปริญญามื้อใดนี่ผู้หนึงอ่ะอยู่ประตูคนไปรับใส่ชุด สวัสดีครับ BL Channel นะครับ คลิปนี้มาเบิ่งเรื่องเล่าว สบายๆในครอบครัวของ BL Channel นะครับ BL Family ครับผมยายน้อมรับปริญญาอีกแล้ว
คนเห็นเลย
โอ้ สิไปรับปริญญามื้อใดนี่
เอามันบ่เคยได้รับก็ใส่เหรียญซื่อ
ใส่เล่นโอ้ นั่น ยายอยากรับเพื่อกัน
รับปริญญา
โอ้ย รับปริญญา
ขึ้นแล้วมึงเลยว่า มา อีเกมัน
ผู้หนึงอ่ะอยู่ประตูคนไปรับใส่ชุด โอ้ นั่น อันนี้ด้วยนี่
ยายว่าอีหยังสร้าง
เนี่ย จะเรียนถึงไหนเนี่ยได้รับปริญญาไหมปริญญาโท พูดนะ
งามเลย
นี่ตาอันนี้เห็นบ่
นี่ล่ะไอ้หยังคือ ราชภัฏ
เออ นี่ชุดที่เขา
บัดนี้อันนี้บ่คือกันนี่วิชาแต่ละวิชานี่เขาเขียนสีส้ม
ชุดรับ อ๋อเขาต้องเบิ่งแถบนี่บ่
ของเขามันสิออกอันนึงอันนี้
แต่ละสถาบันหรือไม่หรือยังไง
บ่บ่สถาบันวิชาอันที่เขาจบมาอันบ่คือกัน
เอาวิชา ดูแถบสีก็รู้สมบ่โอ้
นี่
ที่ใส่ทั่วไปเรียนนี่ได้บ่ <laughs>
นุ่งบ่ได้เด้อ เป็นเหลืองๆ อันนี้คือมือเรียนจบถ่ายรูปมามันรับอันนี้คือรับแท้ อันที่มือไปสกลนะตัวนั้น พูดสกลนะ ย่อตัวลงมันจะพวงมาลัยนั่น
นี่สองคนนี่นะผู้ใด
มันเตี้ยแล้วมัน
อ่า
ผู้ใดนี่
เอา
กุกกี้กับอาร์ตนั่นแหละ
ผู้เขาทายน่ะ ผู้เขาทายเขาย่อลงใส่กับอีทีมันสิตัว
บ่ กูว่าไม่ ว่าโธ่พวงอันเงินเบิดบ่นี่
สายตาว่าผู้หญิงอยู่กลางพะนะ
แม่น
อ๋อมันสิคือกันกับอีนี่เนาะ
บ่หลายดอกใบร้อยมันก็สิ4-5,000นั่นตั่ว
ไม่จังซี่ก็แค่แน่
โอ้
บ่เห็น
เขาย่อ
นั่นบ่เห็น
ภาพย่อภาพเล็กภาพน้อย
ลงมาเขาสิเอานี่ เขาสิเอาอันนี้เป็นพวงมาลัยใส่คอเขาทายก่อนเขามันสุบคอ ข้อยเห็น
คือยิ้มคักแต่ว่ายิ้มก็สิบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้
มาเฮียน
แต่ละ
อย่าลืมเด้อสิถามให้เรานะ ภาพอันนั้นเขาขยายออกจากอันนี้แหละนี่ภาพเล็กนะ
คนอยู่ใกล้ๆอันเป็นหมื่นเป็นแสนเขาก็หัวตัวสิไปให้
ขยายออกมาแล้วก็เป็นจังซี่ละ
ผมมันเฮ็ดจั่งใดนี่
เล่าแล้วว่าผู้ใดอยู่กลางซั่นนะผู้หญิงสองคนซั่นนะ
พวงมาลัย
โอ้ย
กูว่าแม่ยิ่ง
เงือดหลาย
มันจังสั่งซาคือจังนมนี่
เออ
แห้งดีนี่เนาะเสียมันจังซี่มันบ่งาม
ใช่
งามบ่ยาย
มันเรียกบ่ได้เลย
ดีใจบ่ยาย
บ่รู้บ่
ดีใจกับลูกกับหลานบ่
เว้าไป
ดีใจ
เขาใส่
มีจังได ดีใจ
มัน
เสียนี่
อยู่บ่
เรียก
นะคือเอา
มันเรียกบ่ได้แต่ยายแล้วแต่คณะมันเรียนมา
สนใจแต่เครื่องแต่งตัวเด้เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนี้
บ่เฮ็ดงามๆแน่เสียมันเอาบักใหญ่สร้างซากัน
อ๋อ
ว้าย มันสิไปงาม
แม่
ว่าไงช่างชาดิต้องเอาแบบ
มัน งามซั่นเนาะ
ใส่เอสบ่ยายต้องเอาแบบใส่เอสแบบรัดรูปบ่นี่ไหน
คือสร้างสะ
โอ้ยรับปริญญาก็สิบ่ได้สิ่งได้ของนำ
เดี๋ยวไปจะบอกให้เพิ่นดอก มีแต่เสียได้ยายบ่แม่นสิไปได้เงินเด้
มันเสีย
ความจนจะบ่ได้เงินก็ได้แนวอื่น
โอ้
นี่ถ้าเฮาบ่ไปนี่ใบ
รับปริญญาก็สิได้เงินบ่นี่แหม
ถ้าเฮาบ่ไปใบอันนี้เฮาบ่ได้อันนี้
มีแต่ไปเสียเงินแล้ว ก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเอาตัวบัดนี้มีใบแล้วอยาก ได้เงิน
ดูขยันบ่จังสิได้
เออ แต่ว่าเขาก็เฮ็ดงานอยู่แล้วล่ะซุมื้อนี้ก็ได้ก่อนเรียนก่
อันนี้มันเฮ็ดก่อนจบมันก็เลยทำงานกันเขาเลยเอาจุดนี้
อนจบแม่นล่ะ ซุมื้อนี้ก็เฮ็ดงานอยู่แล้ว
เอาหายไว้แล้ว
เอาจุดนี้เลยมา
รับปริญญาได้จักบาทดิยายบ่แม่นรับถ้วยรางวัลนี่ รายการนี้ชนะได้กี่บาทว่าจั่งซี้บ่
บ่ได้เงินก็ได้สิ่งได้ของแน่แม่
นี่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 
ได้ยาย
นี่อันนี้มันน่ะ
อันนี้คืออะไร
นี่นี่นี่อันที่มันจบมาเห็นไหมนี่เขาอ่านไป
นี่คืออิหยัง เออ
คณะอีหยังอีหยังเขามันเป็นคณะแล้วก็บ่แม่นว่า คณะเดียวแม่นมัน3-4คณะ
หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต
ซุมหนึ่งเรียนแบบนี้ซุมกลุ่มหนึ่งเพิ่นเรียนอย่างหนึ่งไปจังซี่นะ
เอาศิลปศาสตร์
เขาเรียนสุดปริญญาป.4ยังมีปริญญา
อยากหัวยายนี่เราบ่เคยรู้จักบ่เคยสัมผัสว่ามันอิหยังชุดอิหยังชุดอิหยังนี่
มา นี่เด้ อันนี้คือยามแต่งชุดเสื้อขาวกระโปรงดำแล้วมันสิมีกระดุมแบบนี้บ่แม่นติดอยู่นำเสื้อเขาสิห้อย